เรื่องของการเพ่งกสิณเนี่ย แต่ถ้าไปคบด้วยอะไรด้วยเนี่ย ยุ่งมากเลยนะ ยุ่งมากเลย ถ้าเราเอา ค คนเนี้ยเป็น เป็นกัลยาณมิตรอะ เออ มัน อือ ไม่มีทางถึงสัมมาทิฏฐิแน่นอน อันตรายมาก ค่ะ
อ่ะต่อไปนะ อ่าข้อต่อไปเห็นเมื่อกี้เห็น รูปโดยความเป็นตนทีนี้ ข้อต่อไปเห็นตนมีรูป เห็นตนมีรูปท่านอุปมาไว้ดุจต้นไม้มีเงา นี่เห็นตนมีรูปเนี่ย ที่ตนเนี่ยคือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ที่ ที่คิดขึ้นมามัน มันไม่มีตัวตนไงแต่ว่า เราไป เอ่อก็คือความเห็นผิดว่ามีตัวตนอันหนึ่ง แล้วตัวตนอันนั้นมีรูปคือมีกายอันนี้ ความหมายอย่างเงี้ยอาจารย์มาเจอขยายหน่อยได้ไหม ครับ
ครับ ก็ ข้อความในปฏิสัมภิทามรรคนะครับ ท่านจะมีข้อความว่า ปุถุชนย่อมเห็นตนว่ามีรูป อย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นตน เขามีความเห็นอย่างนี้ว่านี้แลเป็นตนของเรา แต่ตัวตนของเรานี้นั้นมีรูปด้วยรูปนี้ ดังนี้ชื่อว่าย่อมเห็นตนว่ามีรูปเปรียบเหมือนต้นไม้มีเงา บุรุษพึงเห็นต้นไม้นั้นอย่างนี้ว่านี้ต้นไม้นี้เงา ต้นไม้เป็นอย่างหนึ่ง เงาเป็นอย่างหนึ่ง แต่ต้นไม้นี้ แต่ต้นไม้นี้นั้นแลมีเงาด้วยเงานี้ ดังนี้ชื่อว่าย่อมเห็น ย่อมเห็นต้นไม้ว่ามีเงา
ตน ตนมีรูป
ฉันใดบุคคล ใช่ <laughs> มัน
เห็นตนมีรูป
มันเป็นความเห็นที่ ที่ดูซับซ้อนน่าดูเหมือนกันนะครับ
ไม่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 
แม้ขนาดคำอธิบาย
นั่นแหละ
วิภาคินสรุปอีกทีหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เออบางทีเนี่ยบางคนก็จะมีอย่างความเห็นอย่างนั้น เห็นตนมีรูปตนนี่คือ เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งนี่มันคือ แล้วแต่คนจะคิดนะ เอ่อตัวตน ตัวตนนี่มีอะไรเป็นอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้อะไรอ่ะเห็นตนมีรูปมีรูปคือมีมีมีกายอันเนี้ย
ตน ตนของเขาก็คือโลภะมูลจิต
อืม
ทิฏฐิคตสัมปยุตไงคะ ก็คือจิตนั่นแหละ จิตของเขานั่นแหละ ที่เขาแบบ มีความยึด
อืม
โลภะก็คือตัวยึด ตัวยึด ตัวผูกมัดรัดรึงนะคะ แล้วก็ความคิดความเห็นน่ะ ก็คือไอ้ตัวทิฏฐิเจตสิกในจิตนั่นแหละ เป็นอกุศลจิตอะ ก็คือ นามธรรมนั่นแหละค่ะ ไอ้ตนของเขาอะ คือนามธรรมนั่นแหละ แล้วมันเข้าใจผิดไงคะ ว่า จิตเจตสิกเนี่ย ตัวตนเนี่ย ตัวเขาเนี่ยแหละ มีรูปร่างกายเนี่ย รูปร่างกายนี้ก็เป็นของเขา
อืม
เออ มัน มันมัน
ทีนี้
มันกอดกันหมดเลย คือนามธรรมและรูปธรรมมันกอดเป็นก้อนเดียวกันหมดเลยนะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นลักษณะของ ของ เอ่อ ทิฏฐิ การทำงานของทิฏฐิที่หลากหลายมาก ค่ะ
ความคิดทิฏฐิของเขาใช่ไหมคือ คือ
ใช่
เอ่อเขาเห็นว่าเนี่ยทิฏฐิคือเขาก็ไม่รู้เรื่องจิตอะไรมากหรอกใช่ไหมแต่เขาก็ยึดถือว่าเออความคิดอันเนี้ย
ทิฏฐิ <chuckles> ไม่รู้เลยพี่
บารโลกอันเนี้ย เออเห็นอันเนี้ยมีรูป
ไม่ใช่ว่าไม่ มากคือ ใช่ จริง ๆ ถ้าถามว่าต้นไม้มีเงา ถ้าเรามองแบบสัมมาทิฏฐิเนี่ย เราก็จะต้องมองว่าต้นไม้เนี่ยเป็นอย่างหนึ่ง เงาก็เป็นอย่างหนึ่ง เกิดจากเหตุและปัจจัย ก็มีพระอาทิตย์ส่องมาด้านนู้นไง เงา เอ่อ แสงมันไม่ผ่านต้นไม้ ใช่ไหมคะ ก็เกิดเงาเกิดขึ้น แต่ต้นไม้กับเงาอะ เขาไม่ได้เป็นอย่างเดียวกัน แต่เขาสืบเนื่องกัน หมายความว่า เงาของพี่ภาคินก็จะเป็นแบบหนึ่ง เงาของต้นไม้ก็เป็นแบบหนึ่ง เงาของพี่ภาคินก็เนื่องด้วยกับตัวพี่ภาคินนั่นน่ะ รูปเงามันก็ถึงเป็นรูปร่างของ ของพี่ภาคิน ใช่ไหมคะ เอ่อ รูปร่างของหนู เงาก็จะเป็นแบบหนึ่ง เนี่ย ทุกอย่างอันเนี้ยเป็นเรื่องของปัจจัยธรรม มันสืบเนื่องกัน คือหมายความว่า อุปาทานขันธ์ห้านั่นเอง ต เราจะต้องมาแยกออกเป็นกองรูปเวทนา กองเวทนา กองสัญญา กองสังขาร กองวิญญาณ เกิดสืบเนื่องกันเพราะเหตุปัจจัย โดยเฉพาะมีกรรมนำมาเกิดนี่แหละ มาเป็นบุคคลนี้ในชาตินี้นะคะ ได้มีบุญมาเจอธรรมะ ได้ฟังธรรมะ ก็กุศลจิต ก็คือสังขารขันธ์ฝ่ายโสภณะก็เกิดขึ้นในจิต ปรุงแต่งจิต ร เราก็ทำทางคือมรรคมีองค์แปด ก็คือเจตสิกแปดดวงที่กำลังสะสมอยู่ อะไรลักษณะอย่างนี้ อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คิดถูกยาวเลย ส่วนมิจฉาทิฏฐิก็คิดผิดยาวไปถึงพรหมโลกเลย อัตตาตัวตนมีเต็มเต็มเต็มเหนี่ยวเลยค่ะ ก็คืออัตตสัญญานั่นเอง ตนมีรูป
เห็นตนมีรูปเนี่ยนะพวกนี้ก็จะเป็น พวกเป็นสัสสตทิฏฐิหมายความว่า คือ จะเรียกว่าไง จิตไอโลภะจิตทิฏฐิจิตของเขาเนี่ย คือเห็นว่ามีรูปอันนี้แล้วเดี๋ยวพอรูปนี้ตายไปเนี่ยเขาก็จะไปที่อื่น โดยเหมือนอันนี้ข้อนี้เหมือนวิญญาณล่องลอยใช่ไหม ความคิดอันเนี้ยเหมือนก็มีคนคิดอย่างเงี้ย ตายร่างกายนี้เสร็จ
เห็นตนมี ใช่
จะจะเข้าข้อนี้ไหมแล้วเดี๋ยวจะลองวิเคราะห์ไปเดี๋ยวมันจะมีอีกสองอีกสองสามเหตุ อีกสองสามข้อนี่
ไปเกิด พอตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาไงคะ เอ่อ ทำบุญเยอะ
อืม
ๆ นะ เออ ทำบุญ เท่านี้บาทนะ จะได้ไปเทวดาชั้นนี้ อ่า ทำบุญ
เห็น
เยอะอีกหน่อยก็ไปขึ้น เข้าไปสูงเลยนะ ทำเยอะ ๆ เลยก็ไปเกิดชั้นพรหมเลย อะไรลักษณะอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเขาอะก็เปลี่ยนแปลงร่าง ใช่ไหมคะ
อืม
บางคนเขาก็จะ
ทิ้งร่างนี้อืม
กายทิพย์บ้าง
อืม
กาย
อันนี้แหละ
ทิพย์ อะไรพวกเนี้ยค่ะ
เนี่ยนะนี่นี่เป็นข้อหนึ่งอืม
คือ <chuckles> หนูฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะมีอีก <chuckles>
แล้วขำ เลย ฟังแล้วก็แบบ โอ้โฮ ไปกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อย่าไป
อะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปอย่าไปขำเขา เราก็เคยคิดอย่างนั้น <chuckles> เราก็เคยคิดอย่างนั้น
ไม่ไม่ใช่
<chuckles> ไอ้วิญญาณล่องลอยเนี่ย
ไม่ใช่หนูยังไม่ได้พูด
<chuckles>
ใช่
เออ
ๆ ใช่ค่ะ ม เขา เขา เขาพูดอย่างงี้ค่ะ เขาพูดว่า กายเนี่ย มนุษย์เนี่ยมันเป็นกายหยาบนะ
อืม
พอเป็นพระโสดาบันแล้วอะ ก็จะเป็นกายแบบพระโสดาบัน พอเป็นพระสกทาคามีก็เป็นกายสกทาคามี จนกระทั่งเป็นกายพระอรหันต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือ คือเขาแยกรูปกายอะ ตาม เขาเรียกว่าอะไรคะ มันผิดคำสอน เพราะว่าคำสอนของพระผู้มีพระภาคเนี่ย รูปขันธ์เนี่ยได้เป็นแต่โลกียธรรมเท่านั้น แต่ว่าความเป็นพระสกทาคามีมรรค อนาคามีมรรค อะไรพวกเนี้ย นับจิตและเจตสิก เอาจิตเจตสิกเป็นประมาณที่จะบอกว่า โสดาปัตติมรรคคืออะไร สกทาคามีมรรคคืออะไร แต่ว่า เอ่อ เอ่อ มีท่านหนึ่งก็มาคุยให้หนู ฟัง เขาก็อธิบายใหญ่เลยว่า กายคน กาย กายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอะแบ่งเป็น ยี่สิบ กายนะ เริ่มตั้งแต่กายแบบหยาบ ๆ ไปเรื่อย ๆ อะ จนกระทั่งเป็นกายละเอียด หนูก็แบบ อ๋อ ค่ะ ๆโอเค
กายทิพย์ กายทิพย์ <chuckles> กายทิพย์ มีกายละเอียดอะไรของเขานั่นแหละใช่ไหม อืม
ค่ะ หนูก็ฟังแล้วหนูก็ไม่ต่อค่ะ ไม่ ไม่ ไม่พูด ไม่อะไร ไม่อธิบาย ไม่อะไรทั้งนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้ถามเรา
อืม
เขาไม่ได้สงสัย แต่เขากำลังบรรยายให้เราฟัง
อืม เห็นไหมว่า
<chuckles> ประมาณ
ความคิด ความคิดพวกนี้มันจะอยู่ใกล้ตัวเรานะ นี่เรารู้ไว้สักหน่อยก็ดีว่ามันความเห็นผิดยังไง เนี่ย ก็พวกนี้เหมือนพวกวิญญาณเราเนี่ยแหละ เปลี่ยนร่างตายจากชาตินี้ไปอีกชาติ พวกนี้เป็นพวกสัตว์สัตว์ แล้วก็ล่องลอยไปแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นเทวดาเป็นอะไรก็ว่ากันไป เห็นตนมีรูป
ค่ะ
รูปที่เปลี่ยนไป อ่านะ อาจารย์ อ่า ข้อนี้ดุจต้นไม้มีเงา อ่า นี่ข้อต่อไป เห็นรูปในตน เห็นรูปในตน ท่านก็อุปมาว่า ดุจกลิ่น กลิ่นในดอกไม้ อาจารย์มาเชิญ อาจจะมี มีคำอธิบายจากอรรถกถาอะไรมั้งตรงนี้
ครับในปฏิสัมภิทามรรคมีนะครับว่า
เห็น
เห็น อันนี้ เป็น ปุถุชนย่อมเห็นรูปในตนอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นตน เขามีความเห็นอย่างนี้ว่า นี้แลเป็นตัวตนของเรา ก็แลในตัวตนนี้มีรูปเช่นนี้ ดังนี้ ชื่อว่าย่อมเห็นรูป ในตน เปรียบเหมือนดอกไม้มีกลิ่นหอม บุรุษพึงเห็น บุรุษพึงถึงดอกไม้นั้นอย่างนี้ว่า นี้ดอกไม้ นี้กลิ่นหอม ดอกไม้อย่างหนึ่ง กลิ่นหอมอย่างหนึ่ง แต่กลิ่นหอมนี้นั้น มีอยู่ในดอกไม้นี้ดังนี้ ชื่อว่าย่อมเห็นกลิ่นหอมในดอกไม้ฉันใด ก็ข้อความก็ซ้ำกันก็คือเป็น เป็นการเห็น เห็นรูปในตนนะครับ ในข้อนี้ เห็นรูปในตน
เห็นรูปในตนดุจกลิ่น
ต่างต่างกับข้อเมื่อกี้ยังไงครับพี่ภาคิน
นะ ต่างกันคือว่าอันเนี้ยเห็นรูปในตนในตนของเขาเนี่ยคือตัวตัวของเขาเนี่ยเอ่อ เอ่อ อยู่ข้างนอกอยู่คลุมร่างกาย ตนรูปเนี่ยอยู่ภายใน เอ่อความเป็นตัวตนเขาเนี่ยคลุมอยู่ข้างนอก และมีกายอยู่ข้างใน อาจารย์อธิบายไงคุณหมอพอจะเข้าใจไหม ผมผมเข้าใจ ดุจกลิ่นของดอกไม้
อ่าเอ่อ
อืม
พอพอพอ
กลิ่นมันอยู่ข้างนอกไง
หนู หนู
<chuckles>
หนูเพ่งไปที่กลิ่น กลิ่นของดอกไม้ก่อนนะคะคือเขาเข้าใจว่า
อืม
เขาเข้าใจว่า ไอ้กลิ่นเนี่ยมันอยู่ในดอกไม้ คือมีดอกไม้ล่ะ แล้วก็กลิ่นหอมของดอกไม้เนี่ยมันอยู่ข้างใน แต่ความเป็นจริงคือถ้าเอาให้ถูกเนาะ กลิ่นน่ะมัน อืม มัน มันเป็นสารระเหย เอา <chuckles>
ใช่นะเออ อาจารย์เผชิญ เห็นตเห็นรูปในตนเนี่ยนะเห็นรูปในตนเนี่ยหมายความว่า
ครับ
ตนเนี่ยมันอยู่ข้างนอกนะมันคลุมกายอยู่แล้วรูปเนี่ยมันอยู่ข้างมันอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็จะมีความคิดอย่างนี้เหมือนกันแต่อันนี้มันนี่ไม่ผมไม่มีประสบการณ์อย่างนั้น อืม เพราะนี้ผมไม่มีประสบการณ์ไม่ไม่ นึกภาพออก
แต่ว่า แต่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วพวกเนี้ยมันเป็นความเห็นผิด
จะมี
มันเป็นความเห็นผิดนะ หนูว่าเราไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรเขามากก็ได้ <chuckles>
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวข้อต่อไปคุณจะเจออันนี้คุณจะเจอบ่อยอ่ะอันนี้อันนี้ผ่านก็ได้ อันนี้มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยชัด
แต่ แต่โดยส่วนตัวหนูนะ หนูมีความรู้สึกว่าไม่ต่างนะ ระหว่างเห็นตนมีรูปกับเห็นรูปในตนน่ะ คล้าย ๆ กันจังเลย นะคะ ความ ความ เวลาฟังข้อความแล้ว
อืมอ่ะอ่านไป อันนี้ข้อต่อไปอ่านนั้นก็ไม่ไม่ไม่คือคือเห็นว่ามันมีเห็นผิดยังไงไงบางครั้งเราก็อาจจะเป็นเห็นอย่างนั้น เอาข้อสุดท้ายเนี่ย เห็นตนในรูป เห็นตนในรูปดุจแก้วมณีในขวด เห็นตนในรูปก็มีอะไรอยู่ในเนี่ยเนี่ยพวกนี้คือคือ ดุจแก้วมณีในขวดผมจะเห็นว่านี่เป็นความคิดผมนะมันก็หัวใจเนี่ย ใจเนี่ยตัวเราเนี่ยอยู่ที่หัวใจ อืม แล้วก็อยู่ในรูปร่างกายอันนี้ ดุจแก้วมณีในขวด ก็คือเรื่องอะไรล่ะเรื่องกล่องดวงใจอะไรนั่นแหละ ในอนุมานอะไรอะไรรามเกียรติ์นั่นแหละใช่ไหม เออ ผมคิดถึงอันนั้น เออ หมอหรือว่าอาจารย์มาเจอเข้าใจไหม เออ
เดี๋ยวลองฟังคำอธิบายตรงนี้
ใช่
ใจ
อาจจะเพิ่ม
นะเราลองฟังดู
เพิ่มความเข้าใจขึ้นได้นะครับ
จะมีคนเห็นอย่างนี้นะ
อ่า ครับ ปุถุชนย่อมเห็นตนในรูปอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นตน เขามีความเห็น อย่างนี้ว่านี้แลเป็นตัวตนของเรา แต่ตัวตน ของเรานี้นั้นมีอยู่ในรูปนี้ดังนี้ ชื่อว่าย่อมเห็นรูปในตน เปรียบเหมือนแก้วมณีที่ใส่ไว้ในขวด บุรุษพึงพูดถึงแก้วมณีนั้นอย่างนี้ว่า นี้แก้วมณีนี้ขวด แก้วมณีเป็นอย่างหนึ่ง ขวดเป็นอย่างหนึ่ง แต่แก้วมณีนี้ มีอยู่ในขวด ดังนี้ ชื่อว่าย่อมเห็นแก้วมณีในขวด เข้าใจยากเหมือนกันเนาะ
เห็น
ว่ามันมันเป็นความเห็น
เห็น
ผิดของของ อ่าเรียกว่าความวิจิตของผู้ที่มีความเห็นผิดนะครับ ซึ่งบางทีเราถ้าเราไม่ความไม่มีความรู้สึกอย่างนั้น มันก็เข้าใจยากเหมือนกัน อ่าพี่ประคิน
มีนะ ไหม ความคิดเห็นว่าตัวตนเนี่ยคืออยู่ข้างในเนี่ย มีความคิดอย่างนี้เนี่ย เนี่ยคิดอะไรอยู่เนี่ยอยู่ในตัวเนี่ย จะคิดจิตเอ่อจิตหรืออะไรเนี่ยไม่ไม่เขาจะมีอะไรอัตตาตัวตนอยู่ในกลางอยู่ในร่างกายอยู่ในตัวตนนี่ไงอยู่ในกาย บางทีก็
ใช่
บางทีผมก็ยังเออบางทีก็เผลอไปนะเออเราคิดไม่ได้อยู่ในตัวนะเออไม่ใช่อะไร อืม คุณลองอธิบายนิดหนึ่ง
มันก็อยู่ในนี้
ก็ความคิดนี้ก็มีเยอะนะเออ
อย่างที่หนูบอกอะ คือเขาแยกรูปแยกนามไม่ได้ แล้วก็ไอ้ตัวโลภะมันก็รัด รัดรูปกับนามเอาไว้ กอดไว้เป็นอันเดียวกันแบบสมานเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย คือเขา เขาไม่รู้จักนาม นามธาตุ ไม่รู้จักจิตเจตสิกว่าเป็นธาตุรู้ ส่วนรูปขันธ์เนี่ยเป็นธาตุที่ไม่รู้อะไรเลย รูป รูปเนี่ยเป็นไม่รู้อารมณ์อะไรใดๆ แต่ว่าจิตเนี่ยรู้อารมณ์ อ่า แต่ว่าไอ้ความเป็นตัวตนของเขาอะ มันเป็นการทำงานของนามธรรม ก็คือโลภะมูลจิตบวกกับทิฏฐิเจตสิกเข้าไปด้วย แล้วมีอวิชชาอีก มันทำงานกันอย่างปิดอริยสัจหมดเลยนะคะ แต่เราเวลาคนที่มาศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยค่ะ พระอาจารย์สมบัติจะกล่าวบ่อยๆว่าขณะฟังธรรมน่ะมันไม่เกิดหรอก มิจฉาทิฏฐิเหล่านี้มัน มันไม่เกิดนะ ถ้าเกิดว่าคนฟังธรรมเข้าใจระดับหนึ่งอะ แล้วถึงขั้น ถึงขั้นแยกรูปแยกนามได้ ว่ารูปธรรมนามธรรมมาเกิดพร้อมกันเพราะเหตุปัจจัยต้องมีความรู้เรื่อง เอ่อ ลักษณะที่จตุกะระดับหนึ่ง รู้จักคัมภีร์มหาปัฏฐานระดับหนึ่ง สักกายทิฏฐิจะไม่มี แต่ถ้าเกิดใครยัง ยังไม่รู้จัก เอ่อ ลักษณะที่จตุกะ หรือไม่รู้เห เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย พวกนี้ค่ะ มันจะมีมิจฉาทิฏฐิเกิดได้ ก็เนี่ยแหละ
อืม
ตนในรูป รูปในตนเนี่ย ก็คือนามกับรูปเนี่ยมันกอดกันอยู่ค่ะ
แต่ว่าข้อนี้นะ
พี่ว่า
ไม่ใช่ข้อนี้นะผมว่าข้อนี้ทำให้ละข้อสุดท้ายเนี่ยเห็นตนในรูปเนี่ยทำให้มันละสักกายทิฏฐิยากในความรู้สึกผมนะเราคิดในเวลาเราคิดคิดเลขอะใครคิดเลขข้างในมันคิดอยู่สมองมันคิดอยู่
ค่ะ ใช่
อืมใช่เนี่ยอันเนี้ยข้อนี้แหละทำให้ให้เราละยากเหมือนกับเรา
เป็น
ใครคิดอยู่
แต่ อัตตสัญญานี่แหละ
นี่
มันครองโลกมาตั้งแล้วจนกว่าจะเจ้า <chuckles>
ก็นี่แหละ พูดไป ถ้าคุณพูดคุณพูดไปแล้วคุณละได้หมดนะคุณก็ละสักกายทิฏฐิได้ไอ้สี่ห้าข้อเนี่ยแต่จริงๆมันก็มันก็อยู่ในตัวเราที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยะนี่แหละเดี๋ยวเราคิดเราก็ไปโดนมานี่แล้ว
อืม
อ่า
เราจะตอนที่สติเกิดเราก็ระลึกได้ทีแยกรูปแยกนามแต่ถ้าเราตอนที่เราไม่แยกนะผมกำลังคิดอยู่เนี่ยผมกำลังตรึกอยู่
อืม
จะตรึกธรรมะหรือจะคิดเลข
อ่าพี่
มันก็เป็นอยู่ข้างในเนี่ย
พี่
คิดออกมา
พี่ปาคินครับเออครับยุคยุคนี้ที่เขาว่าไอ้ค้นหาตัวตนตัวเองให้เจอเนี่ยมันอันนี้เขาหมายหมายถึงอะไรนะครับมันจะเป็นมันจะเข้ากับพวกนี้ไหม
อืม อันนี้แหละหาว่าตัวตนเป็นอะไรต้องจะเหมาะกับสมกับอาชีพอะไรก็เหมาะกับแบบไหนอันนี้แหละอันนี้คล้ายๆหาภายในว่าเรามีอะไรหาตัวตนจากภายในว่าเอ๊ะเราเหมาะกับอะไรอืมค้นพบตัวเองนะไอ้คำนี้ไอ้มาจะเจอพบตัวเองแล้วว่าเหมาะกับอันนี้นี่แหละข้อนี้
ก็ วิชาการทางโลก ก็สอนกันให้ ให้อัตตาเยอะอะ มันก็เลยแบบผูกมัดกัน ตาย ตายแล้วก็เกิดใหม่เหอะ ทันทีเลย แล้วพระพุทธศาสนาก็กำลังแบบหมดเวลาลงทุกขณะ ทุกขณะนะคะ กว่าจะครบ ห้าพัน ปีเนี่ย โอ้ย น่ากลัวค่ะ หนูว่า
อืม
ค้นหาตัวตน ใช่ เขาจะพูดคำว่า inner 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 ของเรา คืออะไร ของคุณคืออะไร <chuckles> มัน
อืม
ไปกันใหญ่ค่ะอาจารย์เผชิญไปกันใหญ่
อืม อันนี้ เนี่ยอาจจบแล้วทีนี้เห็นไหมว่าจากรูปเนี่ยแล้วเราก็แตกไปเวทนาสัญญาสังขารแบบบางคนก็ไปยึดเวทนา บางคนก็ไปยึดวิญญาณจิตอะไรนั่นน่ะ ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยคุยสนทนาวันนี้เสร็จเนี่ยนะ ก็จะมีประโยชน์เพราะผมเคยคิดแล้วเมื่อก่อนนี้ผมไม่ชอบในสักกายทิฏฐิเนี่ยมาเปรียบเทียบอะไรแล้วฟังแล้วไม่รู้เรื่องแต่ลองคิดอีกทีคล้ายๆเราก็มีส่วนพวกนี้นะ มีส่วนอะไรสักอย่างนึงเออเดี๋ยวเราก็เป็นอันนี้เราก็เป็นอันนี้
<chuckles>
ก็เนี่ยเพราะว่า เราคิดอย่างเงี้ยเราถึงได้เราก็ยังมีเราก็ยังละไม่ได้เรายังไม่เป็นพระอริยะก็เพราะอย่างนี้แหละเนี่ยลองกลับไปคิดดูแต่ละคนแล้วคุณก็จะค่อยละคลายออกไปพอละคลายมากๆเนี่ยนามรูปปริเฉทญาณคุณอาจจะมีมาก็ได้นี่แหละให้เราละตรงนี้ซะอ่ะอืมมีประโยชน์มีประโยชน์
โอ้อนุโมทนาอนุโมท เนาะ เรา แหละปัญญาปัญญา สัมมา ทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ ถูกต้องเลยค่ะ
อืมอ่ะ
อนุโมทนา งั้นก็ ท่านใดจะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ? โอเคค่ะถ้าไม่มีก็ปิดการสนทนานะคะ
อืม อืม
เดี๋ยววันอาทิตย์ แปดโมงมีเรียนกับพระอาจารย์สันตินะคะ ท่านใดสนใจก็ เอ่อ เรียนเชิญเรียนพระอภิธรรมนะคะ ขั้น พื้นฐาน พระอาจารย์จะใช้คำว่าพระอภิธรรมฉบับเด็กน้อย ก็คือท่านจะพูดเบาๆนะคะ พูดให้ทุกคนค่อยๆตามทันไปนะคะ แต่ฟังพระอาจารย์ไปท่านพระอาจารย์ก็จะแทรก เอ่อ ธรรมะลึกๆเข้าไปอยู่เรื่อยแล้วค่ะ แต่มันก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ต้อง ต้องฟังบ่อยๆ แล้วมันจะค่อยๆคุ้น เพราะทุกคนก็เริ่มจากไม่รู้ทั้งหมดนะคะ ทั้งพระอาจารย์สันติ พระอาจารย์สมบัติ ก็ ก็ไม่มีใครรู้อะไรมาก่อนเลยนะคะ ก็เอาตัวเองเข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาจนกระทั่งพูดกันได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เริ่มจากไม่รู้ก่อนค่ะ
อืม
ของ เอ่อ ห้องเราก็พบกันวันจันทร์ค่ะ
อืม
เชิญพี่ภาคินสวดมนต์ค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านด้วยครับ
สาธุค่ะ